สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายวันนี้ข่อยมีแนวเล่นได้ข่อยสิมาทดสอบลูกชายข่อยดมปลาแดกนะพี่น้องนะว่า เขาสิมีความคิดเห็นยังไงจะหอมหรือเหม็น เขาบ่เคยดมบ่เคยกิน แต่ว่าเขาอยากหูแห้งนะพี่น้องเพิ่นเห็นข่อยกินตำบักหุ่งดูนะเลยว่ามันหอมหรือมันเหม็นหรือมันเป็นจังไดเธอคือมักแท้เพิ่นว่าก็เลยอธิบายให้ฟังว่าปลาแดกนี่เป็นอาหารที่ชื่นชอบของข่อยแห้งนะพี่น้อง ลูกชายก็เลยอยากทดลองว่า ฉันอยากพิสูจน์ว่าสั่นว่าข่อยเลยว่าขั้นตอนแรกที่อยากทดลองตำบักหุ่งหรืออยากกินตำบักหุ่งให้ดมปลาแดกข่อยก่อนน่ะนะนี่ละนี่ละเซปลาแดก
ปลาแดก
เนี่ย <laughs> This is good job, perfect. Today I give you smell it. Yeah, I want to know what you think about it you know
Mm-hmm.
uh, smell so good or bad, you can tell me, you can tell us anything you know
Mm-hmm.
Okay, you ready?
Yes.
Uh, open and smell it and tell me.
Smells like beef jerky and fish.
Beef jerky.
Hum. Hum.
หอม หอมหรือเหม็น
Hum. Hum.
หอมพี่น้อง <laughs> ฝรั่งหน่อยหอมปลาแดก You show you show them. Yeah, I I think they can't see you. Yeah.
Hum.
Show it up. อืมพี่น้อง อ่า แบรนด์นี้นะ ไม้ this brand เห็นอยู่บ่ นี่ ไม้ ไม้ ไม้อืม smell again. <laughs> โอ้ยปลาแดกติดดังลูกข่อย <laughs>
I taste it.
อ๋อ taste good. โอ้พี่น้อง ลูกชายมากปลาแดก <laughs> ปิดปิดปิดอ่าโอเคปลาอันน้ำปลาได้ป่ะเนี่ยพี่น้อง ต่อไปเป็นการดมน้ำปลาโชว์โชว์น้ำปลานะคะ น้ำปลา เพิ่นเพิ่นอยากพิสูจน์กินบ่เคยกินเลยพี่น้องอ่ะดม smell.
Men.
<laughs> เหม็นพี่น้อง เกลียดมากน้ำปลาเนี่ยพ่อลูกนี่เหม็นอืม
Taste hum.
Taste หอมมาสันตอนกินน่ะแซ่บตอนดมน่ะเหม็นมาสันพี่น้องฝรั่งพิสูจน์กินอันซอสของข่อยนะคะ ซอสของโปรดข่อย favorite sauce, fish sauce and ปลาแดกซอส
Badak sauce.
<laughs> ปลาแดกซอสสอนภาษาลาวอะเด้พี่น้อง
Sampasala.
<laughs> ที่หลังฮัดบอกภาษาอะเด้และ
Pasabada.
You don't like smell?
No, not hum.
อ่ะหอม
I mean, men smell, hum taste.
หอม means smell so good, smell good, smell.
No, taste หอม. Taste is good.
อ๋อเออ หอม
Taste,
รสชาติดีอยู่
taste good. Smell bad.
อืม yeah yeah รสชาติดีคือข่อยว่าล่ะพี่น้องกินนั่นเวลาเวลาซิมเบิ่งอันแซ่บอยู่กินได้อยู่ แต่ว่าไอ้กลิ่นของเธอนั่นสิบ่บ่ได้ปานใดเหม็นว่าซั่นคุณพ่อนี่ไม่เอาเลยนะ พี่น้องค่ะ อืม <laughs> พี่น้องเบิ่ง You can tell them if you wanna say something.
It's good. This, this company, whatever it's called, um, my,
ไม่ Yes.
it's good.
อื ม
I, I like it. Smells like beef jerky and fish.
เออ Tell them one day you wanna try papaya salad.
Um, um, one day I'm gonna try papaya salad in front of camera, so,
อืม <laughs>
and I'm gonna be doing a lot of other Asian foods,
เออ yeah.
and I'm gonna be eating it and tasting it, so hope you'll enjoy that stuff.
โอเค พี่น้อง อยากเป็นยูทูบเบอร์นะคะ จะทำทุกอย่างอยากเห็นวิดีโอ อยากเห็นวิดีโอพี่น้องลูกชายข่อยมากหลายเด้อฝากด้วยนะคะ น้องเบรนตันนะคะ ชื่อว่าเบรนตันนะคะ สวัสดีครับ again.
สวัสดีครับ
Yeah, and ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
อืม Thank you for watching.
Like, subscribe, and share. Nida Cup.